สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอเลขของปู่ครูบาสายบุญวัดป่าเด้อครับพี่น้องครับ ปู่ครูบาสายบุญวัดป่าครับ งวดนี้ก็นำมาเสนอเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ 16 กรกฎาคม 67 ครับ เลขปู่เป็นเลขนิมิตครับผม เลขปู่เป็นเลขนิมิตครับ ส่วนมากก็จะเป็นเลขบ่หลายคู่เด้อครับผม ครับ อาจจะเป็นเลขคู่เดียว เอามาตัดเล่นเอาครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเข้าดีเด้อครับผม ครับ เข้าดีครับพี่น้องเนาะ เลขปู่ครูบานี่ครับ งวดก่อนที่จะออก 89 ก็เข้าเด้อครับผม ก็คือเข้า 31 เลยครับ แต่ว่างวดว่างหันเพิ่นหลุดไปครับ เลขปู่ครูบา ก็จะมีสองครูบาเด้อครับผม ครูบาที่เพิ่นอยู่วัดกับครูบาที่เพิ่นธุดงค์ครับพี่น้องเนาะ ที่ชี้แจงให้พี่น้องที่ได้รับทราบตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครับผม ครับ เอา งวดวันที่ 16 กรกฎาคมครับผม เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันกับอาจารย์สายบุญเด้อครับผม ตอนนี้เพิ่นก็อยู่วัดแล้วครับผม ก่อนหน้านี้เพิ่นก็มีพิธีถวายกุฏิครับผม หลังจากที่พี่น้อง FC ครับผม ร่วมกับอาจารย์ครับผม เก้ามาเชียร์นำเชียร์ที่ได้ร่วมทำบุญสร้างกุฏิครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปโดยดีแล้วครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ทำพิธีถวายครับผม ถวายให้ปู่ครูบา น่าจะเป็นมื้อนี้แหละครับผม เพิ่นส่งมารูปมาให้เบิ่งอยู่ครับผม เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันพร้อมเด้อครับพี่น้อง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขก็ขอกราบขอบพระคุณครูบา ปู่ครูบา แล้วก็อาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ครับ เอาไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผม อาจารย์ครับ เก้ามาเชียร์ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ อาจารย์ส่งรูปมานี่คือว่าพิธีถวายกุฏิบ่อาจารย์
ครับ แม่นครับ ถวายมื้อนี้ครับ ตอนเช้าครับผม
อ๋อ ครับผม ครับ ปู่เพิ่นลงมาไปอาจารย์
ไอ้ปู่เพิ่นอยู่แม่ฮ่องสอนบ่ครับ
แม่นครับผม
อ๋อ เพิ่นโทรมาบอกไอ้ลูกศิษย์เพิ่นอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นถึงนิมนต์ไหมครับ เพิ่นติดนิมนต์อยู่พรรษาหนึ่งครับ
อ๋อ ให้อยู่ต่อ
ครับ บ่ได้มาว่าซั่นว่า ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเลขนี่เป็นเลขเพิ่นที่อยู่แม่ฮ่องสอนหรือว่าอยู่วัดนะครับ ครูบาครับ
เลขครูบาที่ให้งวดที่แล้วล่ะครับ 8668 นั่นล่ะ
อ๋อ ที่ว่าให้ 93 แล้วก็มา 31 แล้วก็มา 86 ครับผม
ครับ
ที่ว่า
ครับ แม่น 8668
เพิ่นว่าจังไดเนาะอาจารย์งวดนี้
ก็ มื้อนี้นะครับเนาะก็ไปถวาย
ครับ
กุฏิ ครับให้ทางวัดเพิ่นอย่างเป็นทางการนะครับเนาะเพื่อ
ครับผม
ครับ FC เฮาผู้ร่วมทำบุญเพิ่น ได้บุญได้กุศลนำเนาะครับเนาะ
ครับอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับพี่น้อง
ก็
ครับ
ครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนาะบัดนี้ก็ เพิ่นก็ให้ เข้าไปหาเพิ่นหลังจากที่ ถวายกุฏิแล้วครับเพิ่นก็ให้ตัวเลขมานำอยู่ครับผม
ครับ ครับผม
วันนี้เป็นเลขสามตัวมีสองคู่นะครับ
ครับอาจารย์
ตัวแรกเพิ่นให้741ครับ
741
ครับครับ อีกคู่หนึงก็941ครับ
941ครับ
ครับผม
741 941อาจารย์
ครับ
กับพี่น้องพี่อย่าลืมมาไปเสี่ยงเด้อครับผม ถ้าฝันดีเนี่ย
ครับครับ
ครับผมถ้าฝันดี741 941ครับ
ครับครับก็ตัวไอ้ชุดเน้นเพิ่นว่าชุดแรกแหละครับ
741
ครับอาจารย์ก็มาเชียร์ก็ตัดตัวนั่นแหละครับตัว741นั่นแหละ
74 71 41
ครับครับครับ
ครับบนล่าง เพิ่นเน้นตัวนี้ด้วยครับผม
ครับ
741โอ้ให้เขาแล้วเนาะอาจารย์ครับ
เพิ่นว่าจังซี่เนาะ ครับ ว่าหันก็ สิว่า บ่เข้าก็ได้เนาะคัน8 8 8 6 6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เสียดายอยู่ก็มี FC เพิ่นโทรมาอยู่เพิ่นก็ กลับหัวนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ใครอยู่
ครับเพิ่นว่า 8 6ครับ6กับ9ตัวเดียวกันเพิ่นก็ได้นำอยู่เพิ่นก็โทรมา
ดวงเพิ่น
ถามอยู่ว่าได้หรือยังนะครับเนาะ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็ให้แล้วล่ะ เพิ่นว่าจังซี่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าเน้นดอกเนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าแม่นอยู่ดอกเพิ่นว่าจังซี่ครับงวดนี้
แมนอยู่ดอกครับผม
ครับแม่นอยู่ดอกเด้อเพิ่นว่าจังซี่ ครับลองเบิ่งพิจารณาลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
ครับครับ
74 71 41
ครับครับ
บนล่าง อาจารย์ออกมาจากวัดแล้วบ่ครับนี่
ครับผมกลับมาวัดมาฮอดบ้านนี่ครับผม
ครับ พอดีอาจารย์ส่งรูปมาให้เบิ่งครับ
ครับอาจารย์ก็มาเชียร์ก็เอาลงให้ พ่อคุณแม่ FC เพิ่นได้เบิ่งนำเนาะครับเนาะว่าเฮาเฮ็ดแล้วสร้างแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ถือว่าสำเร็จ เป็นรูป นะครับเนาะก็
ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ก็มาเชียร์เพิ่นล่ะครับเพิ่นสะพานบุญนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ทางช่องเพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้ ก็ถือว่าก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นอยู่ครับผม ครับ สร้างกุฏิ สร้างสถาอาสาธารณูปโภค หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในวัดวาอารามครับผม ครับ
ครับ ครับ
เอา 9มาเชียร์ก็ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับ สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ จังใดถ้ามีเลขเด็ดหรือว่าเลขมีที่มาหรือว่าเลขสูตรคำนวณอาจารย์ก็จังค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเด้ออาจารย์ครับผม
ครับผม ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ งวดว่างหันเพิ่นให้ 86 68 ครับพี่น้องเนาะ เลขออก 89 ครับ งวดนี้ก็เพิ่นก็มีเลขอยู่สองคู่ครับผม แต่ว่าเพิ่นก็เน้นที่คู่แรกครับพี่น้อง เลขปู่ครูบาครับ ครูบาที่เพิ่นเคยให้เลขก่อนหน้านี้ ตอนนี้เพิ่นอยู่แม่ฮ่องสอนเด้อครับผม เพิ่นบ่ได้อยู่วัดครับ ก็จะเป็นปู่ครูบาที่เพิ่นอยู่วัดนำกันล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าองค์นี้ รูปนี้เพิ่นก็อยู่วัดตลอดครับผม เพิ่นบ่ได้ธุดงค์ไปไสครับ ที่เพิ่นให้ 93 ครับ ให้ 93 แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเด้อครับผม มาลงงวดต่อมาครับผม 317 ครับผม ตัดเลนก็ได้ 31 ครับ แล้วก็งวดว่างหันเพิ่นก็ให้มาอีกก็คือ 8668 แล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ถือว่าบ่เข้าครับพี่น้องเนาะครับ มาแต่ 86 ก็เป็น 9 ไปครับ งวดนี้ได้ 741 ครับผม นี่คือตัวเน้นเลยนะครับผม 741 ตัดเล่นก็จะมี 74 71 และ 41 ครับผม ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับผม ตัวกันก็จะเป็น 941 ครับ 941 นี่แหละครับพี่น้อง เลขของปู่ครูบาครับ เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 9มาเชียร์กะมานำเสนอสู่พี่น้องเอฟซีครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีครับผม แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้องเอฟซีเด้อครับผม คอมเมนต์มากะอยากให้9มาเชียร์กับน้ำเชียร์ถูกรางวัลใหญ่ครับผม กะคือกันล่ะครับพี่น้องเนาะครับ ก็อยากให้พี่น้องเอฟซีถูกรางวัลใหญ่คือกันครับผม ได้รางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 พุ้นครับพี่น้องเนาะครับ ขอให้หยิบจับลอตเตอรี่ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ